เอาบรรยากาศเย็นๆ หนาวๆ มาฝากเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ละเพิ่นเอิ้นสวยประหาร แต่ว่าก็ต้องออกไปเดิน พาลูกไปย่าง พาไปทำธุระส่วนโต และเก็บรูปสวยๆ มาฝากเพื่อนๆ อยากจะบอกว่าคางกระไตแข็งพี่น้องเอ้ย แต่ก็บรรยากาศสุดยอดอีหลี ช่วงนี้อากาศติดลบ ติดลบ 2 ติดลบ 3 ถึงมีมื้อหนึ่งติดลบฮอดติดลบ 8 องศาพี่น้อง นี่ล่ะจ้า เอาบรรยากาศมาฝาก มื้อนี้หิมะตกหลาย แต่บ่ทันหลายแฮง ถ้าเบิ่งวันอังคารวันพฤหัส อังคารพุธพฤหัสนี่ล่ะ เพิ่นว่าหิมะสิสูงถึง 30-40 เซนติเมตร เพิ่นว่า ปาดติโท บักโมบักแตงพี่น้องเอ้ย ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเอ้ย หนาวคัก รักนะ จุ๊บๆ